สวัสดีครับพี่น้องชัญญาพาเลาะ Channel มาแล้วครับผมมื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องงัวน้อยกินกากมันหมักพี่น้อง นี่ครับ กินดีที่พี่น้องครับผม กินกากมันหมักพี่น้องหมักได้ประมาณได้อาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องเอามาให้งัวน้อยกิน ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กกินดีพี่น้อง กากมันหมัก ครับผม เขาก็จะหมักพวกนี่พี่น้องหมักใส่พวก กากมันแล้วก็มียีสต์แล้วก็มี กากน้ำตาลครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายแดงพี่น้องเฮาหมักครับผมเฮาหมักไว้ เอาไว้งัวน้อยกินพี่น้องเอาไว้งัวกินครับผมตอนนี้มันเป็นแล้วครับผมงัวใหญ่ก็กินพี่น้อง งัวใหญ่ก็กินถุงนึงนี่เฮาให้กินเกือบเบิดแล้วก็ได้ที่เหลือเลยเอาให้งัวน้อยกินครับผม งัวน้อย ผม มื้อนี้หญ้าหลายครับผมพี่น้องหญ้าหลายงัวกินหญ้า หญ้าหลายมื้อนี้ครับผม ผม หญ้าหลายมากครับผมมื้อนี้ กินหญ้า มื้อนี้หญ้าหลายพี่น้อง อร่อยไหมตัวเล็กตัวเล็กอร่อยไหม นี่มันกินพี่น้องกินเป็นอย่างอร่อยเลยเห็นบ่ จับถุงปั๊บมาหูเลยมันหูเลยพี่น้องมันหูเลยจับถุงปั๊บมันหูเลย เวลามามันแล่นมาหาเลยงัวน้อยมันแล่นมาหาเลยพี่น้อง กินกากมันพี่น้อง กากมันล้างที่หมัก มันหอมมันเด่น อร่อยไหมตัวเล็ก นี่พี่น้องเนื้อมันจะเป็นสีอะไรพี่น้อง ดูดิเอ้ยอร่อยไหมนี่พี่น้องเนื้อนี่พี่น้อง กากมันล้างพี่น้องเนื้อจะเป็นสีพี่น้อง ออกเหลืองๆหอมๆพี่น้อง งัวมักกินพี่น้อง ผม ไม่ได้ หยังบ่ต้องไม่ได้สมห้ำสมหยังหรอกครับผมใส่กับยีสต์เอาพวกยีสต์พวกหยังใส่ ยีสต์แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับผมอันนี้หมักให้มันกิน มันก็กินดี อร่อยไหม อร่อยไหมดูดิ หนูชอบกิน กินนี่นะ หนูอย่ากินเยอะนะจะอืดท้องนะเว้ย ใจไหมหนูกินเยอะไง เดี๋ยวท้องอืดไงไหม <laughs> กินบ่วางเลยพี่น้อง <laughs> กินไม่มีหายใจเลยหนูกินไม่มีหายใจเลยนี่เอ้ยหนูกินไม่มีหายใจเลย กินไม่มีหายใจเลย ลมไม่วอยพี่น้อง ลมไม่วอยมา 2-3 มื้อแล้วครับผมอากาศบ่หนาวดอกพี่น้องแต่ว่ามีแต่ลมครับผมลมมันพัดวีวีครับผม ถ้าผู้ใดเปิด พี่น้องท่านใดก็จุดไฟจุดฟืนครับระวังนะครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้ลมแรงพี่น้องลมมันแรงมันเป่าครับผมย้านแต่ลมพวกหยังนั่นล่ะครับผม ลมมันแรงมันเป่าครับผม ช่วงนี้ก็ระวังพี่น้อง ผู้ใดจุดไฟจุดหยังก็ได้จุดฟืนจุดไฟครับผมลมมันแรงครับผม อิ่มแล้วพี่น้องมื้อเช้าก็พ่อเพิ่นก็เอา หญ้าให้กินครั้งหนึ่งแล้วครับผมนี่ครั้งสอง อันนี้เอาไว้กินรอบเที่ยงพี่น้องนี่นี่ไว้กินรอบเที่ยงครับผมเดี๋ยวมื้อแลงไปตัดมาใหม่ครับผม นี่ไว้กินรอบเที่ยง กินอิ่มปี้หรออีตัวแดงกินทองกลางพี่น้อง อร่อยไหม กินเยอะๆนะ อย่าท้องอืด กินเยอะท้องอืดท้องอืด อย่าลืมไปกินน้ำนะกินน้ำด้วย ตัวนั้นก็พี่น้องตัวนั้นก็ ท้องใหญ่เลยพี่น้องกันนะอิ่มแล้วมั้งสิอิ่มแล้วล่ะ เบิ่งนี่หญ้าหลายมื้อนี้ หญ้าหลายหญ้าหลาย ไก่นี่เว้ย งัวมันก็กินกากมันกินหยังไปเรื่อยแหล้วพี่น้องนี่ ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องกากมันเหลือประมาณตันหนึ่งพุ่นล่ะครับผมหมักเบิดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันให้มันกินดอกเพราะว่าหญ้ามันหลายครับผมเขาบอกว่าเก็บไว้ประมาณ 2-3 เดือนก็เก็บไว้ได้ครับผมมันก็เลยบ่ทันได้เอามาให้มันกินครับ ลองมันมากินถุงหนึ่งเลยพี่น้องพอดีมันก็กินอยู่ครับผมก็เลยส่วนที่เหลือก็เลยให้งัวน้อยกินครับผม เดี๋ยวให้หญ้ามันใกล้เบิดก่อนพี่น้องจั่งเอามาให้มันกินเสริมครับผมแต่ช่วงนี้หญ้ามันหลายอยู่ครับผม หญ้าหลายอยู่เราก็ให้มันกิน หญ้าไปก่อนพี่น้องครับผม กินหญ้าไปก่อนเป็นหญ้าสดพี่น้อง ที่แรกให้กินเฟืองพี่น้องนี่ที่แรกเราให้กินเฟืองครับผมกินเฟือง นะฮะ ถ้าบ่มีหญ้าเราสิกินเฟืองกับพวกกากมันกับพวกอาหารเสริมพี่น้องเฟืองก็มีอยู่ครับผม เฟืองก็มีอยู่ก็ ซื้อไว้อยู่พุ่นก็ประมาณ100ก้อนพี่น้องก้อนละ30 บาทพี่น้องเฟืองครับผม100ก้อน30 บาทเฟืองอัดเนาะ เราก็ซื้อไว้อยู่ครับผม เราก็ซื้อไว้อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็หมักหยวกกล้วยพี่น้องนี่ครับหมักหยวกกล้วยใส่ยีสต์แล้วก็ใส่น้ำตาลครับผม นี่ ใส่ยีสต์ใส่น้ำตาลแล้วใส่กากน้ำตาลพี่น้องอันนี้ เราก็หมักไว้อันหยวกกล้วยก็หมักคือกันพี่น้องเราก็หมักคือกันกับหมักกากมันนั่นล่ะครับผมเราก็จะใส่ยีสต์แล้วใส่กากน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงครับผมนี่อันนี้หมักหยวกกล้วยพี่น้อง อันนี้หมักหยวกกล้วยเราก็หมักไว้จั่งซี้ล่ะครับผมพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็เป็นนี่นะพี่น้อง กากน้ำตาลบางส่วนเขาก็หมักใส่โอ่งพี่น้องก็ส่วนเขาบางที่เขาก็หมักใส่โอ่ง นี่ครับผมแต่อีตัวนี้เขาก็หมักใส่นี่ใส่ถุงไว้นี่พี่น้องนี่ถุง นี่ใส่ถุง เขาเอาผ้าคลุมไว้พี่น้องหมักใส่ถุงเอาผ้าคลุมไว้ครับผม อันนี้กากมัน อยู่ในโอ่งก็มีพี่น้องอยู่ในโอ่งก็มีอีกส่วนหนึ่งครับผมอันนี้เขาก็อีกส่วนนึงเขาก็ หมักไว้ตรงนี้ครับผมเวลาเขาเอาให้มันกินก็ง่ายผม กินก็ง่ายเวลาเขาช่วงเขาใดเขามีธุระเนาะเขาบ่ต้องไปทั้งพุ่นครับผมเอามันกินง่ายๆพี่น้องครับผม เขาตัดต้นไม้ออกนี่เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปขายของคือเก่าพี่น้องครับผมไปขายของคือเก่าครับผมเบิ่งงัวเบิ่งหยังก่อนเรียบร้อยก็จักประมาณ4 โมงพี่น้อง4 โมงก็จะไปขายของคือเก่าครับผม โอ้ยยังไม่อิ่มเลยตัวเล็ก ยังไม่อิ่มเลยวะพี่น้องโอ้ยกินยังไม่อิ่มเลยดูสิมันกิน ตั้งนานแล้วเนี่ย10 นาทีแล้วนั่นเองหนูยังไม่อิ่มเลยเนี่ย หนูยังไม่อิ่มเลยตั้ง10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้วหนูยังไม่อิ่มเลย10 นาทีแล้วหนูยังไม่อิ่มเลยหนูกินยัง อร่อยใช่ไหม นี่นะไปละไปละ <laughs> อิ่มแล้วมั้ง ไปละ อิ่มก็ไว้กินตอนเย็นนะ เอาไว้กินตอนหนูกินหนูหิวน่ะเอาไว้นี่แหละเอาไว้ตอนเที่ยงหนูก็มากินตรงนี้แหละ เอาไว้นี่ไม่ได้เก็บนะ ถ้าหนูอิ่มแล้วก็เอาไว้กินตอนเที่ยงได้ไหม อิ่มแล้วไว้กินตอนเที่ยง ท้องกลางแล้วพี่น้องมื้อนี้หญ้าหลายอีตัวนี้ก็ท้องกลาง ตัวนี้สงสัยจะมีลูกแล้วพี่น้องนี่ สม3 ครั้งพี่น้อง สม3 ครั้งท้องกลางสงสัยแน่นอนอาจจะติดแล้วนี่ครับผม สมทั้ง3 ครั้งอีตัวนี้ อีหลาย จะมีลูกแล้วนี่ อาจจะผ่านรอบเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าผสมก็รอสักพักนึงก็ผสมใหม่พี่น้องกันนะครับผมรอสักพักนึงผสมใหม่ แต่ว่าอีตัวนี้ติดแล้วอีขาวนี่ติดแล้วนี่ อีขาวนี่ติดแล้วนี่ อีขาวนี่ ติดแล้วเบิ่งแล้วผสมซีไว้ไปอีขาวติดแล้ว จัก2-3 เดือนไปพี่น้องจะเห็นท้องมันว่าท้องมันสิออกมันสิใหญ่ขนาดใด ต้องเบิ่ง2-3 เดือนครับผม กินให้หมดเนี่ยเอาทิ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวก็เหยียบ มันก็เละเข้าใจไหม หญ้าเยอะมันก็เหยียบ เนาะ บรรยากาศพี่น้อง อิ่มยังตัวเล็กอิ่มยัง อิ่มแล้วก็เก็บนะจะเก็บแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปกินตอนเที่ยง ยังบ่ยอมพี่น้องยังบ่ยอม ยังบ่ยอมยังกินต่อกินต่อ กินต่อยังกินต่อยังไม่ยอมใช่ไหม กินต่อใช่ไหม ยังไม่ยอมกินต่อใช่ไหม ยังไม่อิ่มใช่ไหมกินต่อใช่ไหม เขาว่ามันเป็นอาหารเสริมพี่น้องส่วนหนึ่งมันจะมี พวกอาหารมันประมาณ 8% พี่น้องเขาว่าเนาะ อาหารเสริมประมาณมันอันนี้เราประมาณมันได้ประมาณ 8% พี่น้องผมฟังเขาเนาะเขาบอกว่าได้ประมาณ 8% พวกกากมันล่างครับผมถ้าเป็น พวกเปลือกมันล่างก็ได้ประมาณ 11% เนาะแต่กากมันล่างได้ประมาณ 8% ผมฟังจากช่องอื่นเพิ่นเว้าให้ฟังครับพี่น้องครับผม เนี่ย อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะ แค่นี้นะ งัวน้อยครับผมกินกากมัน กากมันหมัก ก็โอเคแหละพี่น้องครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า โอกาสหน้าเดี๋ยวเราสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านเนาะครับเนาะที่ทงเบิ่งคลิปที่เราลงYouTube มาต่อเนื่องพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าเราได้เจอกันใหม่ครับผมแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม